ยามแลงพี่น้องบัดนี้จ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง มาสูบน้ำใส่ข้าวอีกแล้วพี่น้อง สูบหน้าไตแล้วว่าตั้งแต่พ่อแล้วก็ขึ้นมาสูบหน้าเทิงจ้า บรรยากาศยามแลง เวียนตกดินแล้ว น้ำห้วยก็หลายหลายจ้ะ น้ำห้วยเยอะแยะเลย สูบอีกคืนหนึ่งอีกมื้อหนึ่งจังสิทั่ว จ้ะพี่น้อง ฟืนก็หลายหลายเพราะฉะนั้นมีเวลาเผาถ่านอยู่ มีเตาถ่าน เผาไว้ยังทันเปิดอยู่จ้ะ เผาไว้ยังไม่ได้เปิดเลย ตาตะหยา ฟืนอยู่กองจิ้มกึ่ม เขาก็น้อยๆอยู่สูบน้ำใส่ก็สิขึ้น งอกจอนขอนอยู่ งอกจอนขอนอยู่ บ้านหล่ะ เขาเลยงอกเลยขาว บ้านหล่ะ เอ้ยเป็นเขาเลยเป็นงอกงอก จะฟื้นกับไร ฟื้นมาอยู่ค่ะ ที่หา6 โมงแลงแล้วพี่น้อง อากาศก็เริ่มเย็นอยู่ ยาเขา ของกันวาน แนวว่าท่านงามปันหน้าทางใต้ทงใต้ น้ำกำลังลง เขาก็เป็นห่างๆมันหน่อยอยู่พี่น้องเขามันงอกอยู่ มีคลองนี่6 ไร่จ้ะ คลองนี่7 ไร่จ้ะเจ็ดหน้าเพิ่นดอกจ้ะ หน้าเพิ่น คลองนี่บ้านรุ่น คลองนี่บ้านก่อน สูบน้ำใส่ พอเริ่มสูบว่าหั่น ก็สิสูบไปเบิดคืนเบิดวันล่ะพี่น้องจังสิได้น้ำ แต่มันสิทั่วเนาะแตกเหลือไปเบิดเอาโลด จะได้ลองเหลือบนั่นเหลือบนี่ ห่างก็หมู่ให้นี่น้ำกำลังเขา ห่างก็หมู่ ถึงน้ำนี่จักอาทิตย์ก็มาเบิ่งโลดบัดนี้หนาตึ๊บเลย ข้องนี้ข้าวเจ้ามะลิ ข้องนี้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเกี่ยวงู ข้าวอีเตี้ย เตี้ยเขี้ยวงู อ่อนดีดีพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดตะไคร้ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ช่องหนูจันทร์Family ค่ะ สวัสดีค่ะ